สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมคนึงทำบุญครับจังหวัดนครปฐมต้นตระกูลเป็นโรคไตครับแม่เสียชีวิตไปเมื่ออายุ78โรคไตครับพี่ชายอายุ59เป็นโรคไตตายเหมือนกันครับค่าไตมันสูงขึ้นก็ไปปรึกษาหมอหมอก็เลยอุลตราซาวด์ดูอุลตราซาวด์เสร็จแล้วเป็นซีสต์อยู่ตามที่ไตอะเต็มไปหมดเลยทั่วไปหมดบอกว่ามันเป็นกรรมพันธุ์มันไม่มีผ่าตัดก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ผมก็เลยดูโทรทัศน์ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยเอามาบำรุงไตดูก็ได้ผลนะตัวนี้ ซื้อยาตัวนี้มาบำรุงไตดูนี่ ค่าไตดีขึ้นดีขึ้นชัดเจนเลยครับไปตรวจมาพฤศจิกาปี64ค่าไตมัน23การทำงานของไตอะการทำงานของไตอีกตัวมัน 1.59 สูงมากครับผมก็เลย กินยาตัวนี้มา2เดือนกว่าครับ2เดือนมกราไปตรวจใหม่ก็เลยได้มานี่ครับตัวบน23กว่าก็เหลือ16ปกติเลยครับ นี่ แล้วก็อีกตัว 1.59 ตอนนี้เหลือ 1.39 ครับลดมาเห็นชัดเจนเลยครับนี่ ซื้อยาตัวนี้มาบำรุงครับนี่บำรุงไต ได้ผลจริงๆครับนี่ไม่ได้โฆษณานะนี่เรื่องจริงครับ ผมต้องรักษาตัวเองครับต้องดูแลสุขภาพตัวเอง